สำหรับคนที่เดินทางมานิเซโกะด้วยรถไฟ สถานีนิเซโกะจะเป็นสถานีเล็กๆ แล้วก็รถไฟวิ่งเป็นเวลา ก่อนมาต้องเช็คเวลากันให้ดี ขึ้นลงรถไฟจะได้ไม่ต้องท่านาน พอมาถึงแล้วก็เดินออกไปหน้าสถานีกันเลย ชมบรรยากาศ บริเวณรอบๆสถานี เงียบกริบปะเตอเนอ ไม่มีคนเลยสักคน ว่างรอรอบรถบัสก็ถ่ายรูปตรงตามนี้ไปก่อน สวยๆเพแหละ พอไม่ใช่บ้านเองแล้วแปลตาไปทุกสิ่งนี่พอเติน เดินไปเลยร้านขายของชำกันว่า หน้าธานีเขามีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง เดินไปเลยว่าเขาขายไร สินค้าส่วนมากก็เป็นของในท้องถิ่นเอามาแปรรูปขายกัน นอกจากเป็นร้านค้าแล้วที่นี่ยังบริการให้นักท่องเที่ยวได้เอนหลังนั่งอ่านหนังสือท่ารถไฟเลยเพราะว่ามันนาน ทีนี้ก็หาอะไรกินกันว่าแลซ้ายแลขวามีอยู่ร้านเดียวนี่แหละพอเตอเนอร์กลางธานี เป็นร้านอาหารชื่อซุปเคอรี่ มีหลายเมนูให้เลือกว่าเตอเนอร์แล้วแต่ใครที่ชอบกินไรเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกเขาได้เพพ่อครัวก็ทำกันสดๆตรงนั้นเลย มาเลของฉันน่องไก่ทอดแทนเดียวใหญ่โต มาซี่นี่น่าติเผ็ดได้หูลูพอเอมเลยเสร็จแล้วรถบัสก็มาพอดี ขึ้นรถบัสกันว่าเลยรถบัสเนียนจะเป็นรถวนของลานสกีนิเซโกะค่าบริการจะอยู่100 เยนไปทัวร์เลยปะเตอเนอ